It's one nil Portugal, and was there ever any doubt?
เป็นไง เนียนตานะ
โคตรดีเลยของดี
Ronaldo บรูโน่
ของดีจากแมนเชสเตอร์เชสเตอร์
เล่นกันสุดยอดกล้วยทอดสับถูกจริงๆ
นี่คือถ้ามีโชต้านะรวมกันสามคนกลมกล่อมนะ
พวกแพรวๆกว่านี้
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกสามคนเฟี้ยว
ไม่เสียแรงเชียร์จริงว่ะสุดยอด
ไม่มึงใส่เสื้ออังกฤษ
นะ ไม่เป็นไรกูก็เชียร์หลายๆชาติไง
แต่เหมือนพวกเราไงโบ๊ะบะโบ๊ะบะกุ้งกิ้งกิ้งแกงกุ้งแกงแกงกง
นะ เราทำอย่างนี้ลูกค้าเข้าเต็มลูกค้ารักเต็มเออ
ลูกค้าอะไรอ่ะลูกค้าอะไร
อ้าวแล้วที่วางอยู่นี่คืออะไรยังไงอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยนี่คือขนอข้าวต้มไงพี่เบลข้าวนี่เต็มเมล็ดเลยนะ
ข้าวเหี้ยอะไรมาครึ่งเมล็ดอ่ะ
เออก็ถูกของมึงว่ะพี่
เออดีไหม
ข้าวอะไรมาเพิ่งเมล็ดวะ
เต็มเมล็ด
ก็ต้องเต็มเมล็ดอยู่แล้ว
เออ
เอาพี่ไปกินข้าวต้มร้านอื่นอ่ะบางทีมันหักครึ่งหักอะไรแต่นี่เข้ามาแบบเต็มเมล็ด
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกว่าใส่ใจคุณภาพ
เออ
คือคัดทุกเมล็ดอ่ะอ่า
ถูกต้อง นอกจากนี้นะเราจะได้ดูบอลกันอย่างสนุกเคี้ยวข้าวไปซดน้ำซุปไปดูบอลสนุกสนานกันบอลดึกๆนะกินได้
ผมกินได้ไหมอ่ะ หรอ
แคลเขาน้อยกินได้เลยกินตอนไหนก็ได้ดูตอนดึกแค่ไหนกินตอนดึกแค่ไหนสบายใจ
หรอ ไม่ต้องรู้สึกผิดอีกด้วย
ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยซ้ำน้อยกว่าสองร้อยแคลไขมันต่ำพี่เบลพี่เกมกินได้หมดเลย
จริงว่ะ ร้อยสี่สิบแคลเอง
โซเดียมเนี่ยผ่านการการันตีด้วยสัญลักษณ์ทางเลือกคุณภาพจ้าสุขภาพสุขภาพขอเลยอะไรดีนะโซเดียมเนี่ยผ่านการการันตีด้วยสัญลักษณ์สุขภาพจ้า
ครั้งเนี่ยนะ อืมนั่นหมายความว่ากิน
ทานได้หมดเลย
เพื่อสุขภาพ
เยอะแค่ไหนก็สุขภาพ
อืม
โซเดียมเนี่ยผ่านการการันตีด้วยสัญลักษณ์ทางเลือกของ
เอ้ยสั่งแล้วทางเลือกเพื่อสุขภาพ
สุขภาพ โซเดียมเนี่ยผ่านการันตีด้วยสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพ
โอ
เอ้ อนั่นหมายความว่ากินอย่างไรก็สุขภาพดีนั่นเอง
ย
ถูกต้อง
เอ้ย
นั่นเลยพี่หยิบมาเลย
อะไร
อะไรอ่ะ
นี่ตัวใหม่ล่าสุดคานอครับโจ๊กเป็นโจ๊กรสไก่กระเทียมหอมกระเทียมหอมไก่ถูกใจคอบอลอย่างเราแน่นอน
เฮ้ย
ของดี
มึงตั้งน้ำร้อนเลย
โหนี่
จัดไป
จะได้เชียร์ด้วยกินด้วยไป
ชัดเลยหอมเต็มเครื่องกระเทียมเลยเพื่อน
นี่ไง
ใช่ไหม
เออ
อ่า
เอาเลยได้ไหมอ่ะ
ตั้งน้ำร้อน
ทำให้ด้วยได้ไหม
จัดให้เลยจัดให้เลยพี่พี่
เฮ้ยระหว่างที่เราจะรอต้ม
อ่าวันนี้มากูทำให้อ่ะ
ระหว่างที่เรารอต้ม
อืม
โอ้ย
ด้วยความที่เราโบ๊ะบ๊ะกันบ่อยอยู่แล้ว
เอา
เดี๋ยวเรามาโบ๊ะบะเล่นมุกฟุตบอลกันดีกว่า
จัดมา
ถามคำถามนะ
ได้เลย
คำถามมีอยู่ว่านักฟุตบอลโปรตุเกสคนไหนเป็นสายร็อก
ครับ
เปเป้
ผิด
โรโน
ผิด
ดาโล
ผิด
โชต้า
ผิด
โอ้โหใครจะรู้วะเนี่ยนานนะเนี่ย
เออ
เฉลยเดียโก้โจอีอาฉันจึงเป่าคาถามาให้เธอลงไหลจึงมาแอะหน้าฉันนั่นที่เธอคังใคร
เอ้ยได้เหมือนกันนะโหอย่างบอบ้าเลยพี่
เฮ้ย
เอาตาผมบ้างผมเนี่ยอยากจะทารีบทาและผมจะมีคำถามหนึ่ง
เออ โหยหาแน่
เออนักฟุตบอลคนไหนกรอบหอม อร่อยโอ้โหเห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลย
คันโตน่า
ๆเฮ้ย
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยไม่ใช่
จอร์จเบส
เจอราร์ด
ผิดเลยคนนี้
แลมพาร์ด
ผิด
สโค
ผิด
แบ็คแฮม
ผิด
ยามสตัม
ยังไม่ใช่
ยอม
เลยนะ
เฉลยดิ
รอหาเลย
เออ
คำตอบคือนักฟุตบอลที่กรอบอร่อยหอมอร่อยที่สุดเซอร์บ๊อบบี้ไส้ตัน
เซอร์เซอร์บ๊อบบี้ไส้ตันฮ่า อ
ยังฮาเลยว่ะ
ซาบะบีไส้ตัน
ไส้ตันหรือกรอบหอมอร่อยโอ้โหตำนานีด้วย
อ ตลก
ไส้ตันเป็นยังไงอ่ะ
ไส้ตันไส้ตันทอดเขียวกึบกับกึบกับกินกับข้าวต้มก็ได้
อ๋อ
เอ้ย
เออ
มีอีกไหมมีอีกไหมสนุกจังเฮ้ยแต่ว่าคุณถามผมผมขอถามคุณบ้างนักฟุตบอลเยอรมันคนไหนเป็นนักศิลปะด้วย
เฮ้ยฟานเบคเคนบาวเออร์
เออ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยฟิลิปลาม
ไม่ใช่
มิโรสลาฟโคเซ่โทมัสมุลเลอร์ลูคัสโพโดสกี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะคุณงงแล้วนักฟุตบอลเยอรมันที่เป็นศิลปินนักศิลปะก็คือตีโมแวนโกะอ่ะนี่เป็นไงเป็นไงเนี่ยไม่ช่วยพอพอมึงเล่นกูแห่กูเฮ่อกูฮ่ากูรับหมดทุกมุก
เอามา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 
เฉลยเลยวะพี่
อ้าวตีโมแวนโกะเฮ้ยนี่
โอ้โห
ช่วยกันดิ
คาดไม่ถึง
มันเพิ่มมันมันเพิ่มนะ
เออ
เออ
มันเพิ่ม
อ่ะแล้วกูถามบ้างนักเตะคนไหนอร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเหรอ
เออ
ก็เซอร์บอบบี้ไส้ตันแล้วแหละ
ไม่ใช่
ไปสั่งลาบแดกไหมโทษทีเออ
เอ้าพี่รู้ปะล่ะ
รู้
ใคร
คนอกาลาเกอร์
อ้าว
นี่เลยครับคนอข้าวต้มนะฮะมันก็มีหลายรสมากนะครับมีคนอคัพโจ๊กนะฮะเป็นนี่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 อันนี้อันใหม่เลยรสไก่กระเทียมนะครับแล้วก็มีคนอข้าวต้มรสหมูเห็ดหอมนะฮะคนอข้าวต้มรสกุ้งทรงเครื่องแล้วก็คนอข้าวต้มรสต้มยำมันกุ้งนะฮะบอกเลยว่าถ้าคุณกินตอนคืนดูบอลเนี่ยไม่ต้องรู้สึกผิดแต่อย่างใดเพราะว่ามัน healthy มากๆแคลอรี่น้อยมากๆครับกินได้ไม่รู้สึกผิดให้คนอเป็นเพื่อนดูบอลโลกกับคุณครับหิวแล้วเนี่ยแล้วเราอะเล่นมุกลวนเราไปลวนข้าวไว้ด้วย
ไม่มีปัญหาผมจัดให้แล้วเราดูบอลกันมีความสุขดีกว่า
เออ
ได้
กินข้าวต้มเชียร์โปรตุเกสดีกว่าเร็ว
อ้าว
เอ้านั่งอะไรกันเล่าเร็วอยากกิน
เอาไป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 
คนอข้าวต้มและคนอโจ๊กให้คุณเชียร์บอลไปแบบไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะว่าโซเดียมผ่านเกณฑ์ได้รับสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ แคลน้อยกว่า สองร้อย ไขมันต่ำหอมอร่อยมากจนหยดสุดท้ายเป็นมื้อเบาๆที่อร่อยไม่เบา สามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป ช่วงเทศกาลฟุตบอลแบบนี้ให้คนอข้าวต้มและคนอโจ๊กเป็นตัวเลือกของคุณนะครับ